สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ทำการแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาการเปิดแอปพลิเคชัน Line ซึ่ง บางเครื่องนะคะที่ใช้ระยะเวลาไปนานแล้วเนี่ยก็จะพบว่าปัญหาของการเปิด Line เนี่ยช้าลง เวลาเราเข้าเมนูแต่ละครั้งเนี่ย กดแล้วก็จะเกิดขึ้นหน้าจอสีดำค้างไว้นาน บางคนก็นานมากนานน้อยแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน วันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้แบบง่ายๆนะคะ เริ่มแรกเลย เราก็กดไปที่ปุ่ม Line เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะคะ คือเครื่องนี้ทำการแก้ไขแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็จะแสดงผลไว แต่ว่าวิธีการแก้ไขก็คือให้เริ่มตั้งแต่เราเปิดเข้าไปปุ๊บในปุ่ม Line หลังจากนั้น เราก็มาที่หน้าจอหลักก็คือตรงนี้นะคะ กดปุ่มที่ตรงนี้ เมื่อเรามาถึงหน้าจอหลัก เราก็ไปที่การตั้งค่า กดปุ่มการตั้งค่า หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหา มาเห็นคำว่ารูปวิดีโอนะเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็ดูในบรรทัดล่างสุด เราจะเห็นว่าเขาจะเขียนไว้ว่าเล่นวิดีโออัตโนมัติ เราก็คือกดเข้าไปที่ปุ่มนี้หนึ่งครั้ง เราก็จะพบข้อมูลว่า มีให้เลือก3 ช้อยเราก็กดไปที่ไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติ1ครั้ง เพื่อเลือกที่จะไม่เล่นวิดีโออัตโนมัติ หลังจากนั้นเราก็กลับ ไปที่เดิม กลับไปที่ ออกจากโปรแกรมเหมือนเดิม แล้วเราลองเปิดเข้ามาใหม่ หน้าจอเราก็จะแสดงผลอย่างไวนะคะ ก็ถ้า เพื่อนๆมีเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ แล้วก็สามารถแก้ไขได้จริง ก็ฝากกดแชร์ให้คนที่ มีปัญหาตรงนี้ก็จะได้นำวิธีการนี้ไปทำการ แก้ไขในแอปพลิเคชัน LINE ของตัวเองของแต่ละคน ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ